สวัสดีครับพี่น้อง หนุ่มบ้านนอก กะจะมื้อนี้กะ จะพา มา ปล่อยวาวครับผม วาวดวงนี้นะครับ วาวเวียดนามขนาด190เซนติเมตร หนุ่มบ้านนอกก็ทำการ ตัด อกหลังนะครับ ตัดอกเข่านะครับให้มันสั่นเข้าไปอีกนะครับ ขยับ ว่ามันจะขึ้นบ่นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ที่ล่องเทสที่ล้มหนักๆพอขึ้นไปแล้วกับปีกหักครับผม ได้ทำการดามปีกนะครับ มารอชมกันนำกันครับว่า จะขึ้นบ่นะครับล่มกับบ่ค่อยมีครับมื้อนี้ เป็นสี ปลายไผ่กับพ่อตีงครับผม อ่ะพี่น้อง ครับ รอชมกันนำกันครับผม ครับผม ทีมงานว่าปล่อยวาวเวียดนามขนาด100เส้นมันกระจอกเกินไปนะครับ วาวดวง ที่กำลังจะเอาขึ้นตอนนี้นะครับ เจ้าของอยู่ตรงนี้ครับผม เซียนฟิวครับผม ลงไปทางนี้ ทางขวา นะครับ มาลองเบิ่งครับ ทางนี้ ว่ามันจะขึ้นบ่ครับผม ทีมงานเรียกร้องเหลือเกินครับว่าดวงหน่อยบ่สาใจ เปิ้มา ถอยลงไปนู่นถอยไปเลย ถอยไป บรรยากาศชวนแรงๆครับอำเภอโพไซครับผม ก็ถือว่าบรรยากาศดีครับผม ลงไปลงไป ลงไปนู่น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  ฟิวขยับมาตรงนี้ ลองดูด้วยครับ มันต้องไกลเนี่ยนะฟิวเพราะว่าล่มบนสูง ถอยลงไป ครับวาวเซียนฟิวครับเซียนฟิวจะเป็นคนแลน เดี๋ยว ไปเลยไปเลย ไปแล้วครับ ปล่อยเชือกไป ปล่อยเชือกปล่อยเชือก ไล่ไปเลย ไปแล้วครับ ถือว่าขึ้นครับที่ดี ไล่ไปไล่ไป เอา ครับผม ก็สรุปแล้ว บ่มีลมจอยพี่น้องว่าวขึ้นไปลอยลมบ่ได้ครับผม ก็ถือว่า ก็ขึ้นอยู่ครับ ถือว่าขึ้นอยู่ เอาไว้ลม มีลมแห้งๆเดี๋ยวจะมาลองเทสให้เบิ่งอีกรอบครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ หนุ่มบ้านนอกก็คงจะไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ